Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ ทั้งด้านเทคโนโลยีการขับขี่ และความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Tesla เพราะเป็นรถที่เข้าถึงผู้ใช้งานได้ง่ายในราคาที่เหมาะสมแต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะ และนวัตกรรมที่โดดเด่น Tesla Model สาม รุ่นใหม่นี้มีการออกแบบภายนอกที่ ปรับปรุงให้ดูสปอร์ตทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบเรียบง่ายไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบาง พร้อมเส้นสายของตัวถังที่เน้นความลู่ลม และการไหลเวียนของอากาศที่ดีขึ้น ซึ่งช่วยให้รถมีประสิทธิภาพสูงขึ้นในด้านการปัก ประหยัดพลังงานและความนิ่งในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ในด้านของขนาด Tesla Model สาม ยังคงเป็นรถซีดานขนาดกลาง ที่สามารถรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง หรือเดินทางไกลตัวถังถูกปรับให้มีความแข็งแรงและเบาขึ้นทำให้ประสิทธิภาพการวิ่งและอัตราเร่งตอบสนองได้อย่างน่าประทับใจภายในห้องโดยสารยังคงเอกลักษณ์ของ Tesla คือความเรียบง่ายทันสมัย พวงมาลัยสไตล์ใหม่ที่ถูกปรับให้ใช้งานสะดวกขึ้นจอสัมผัสกลางที่ใหญ่ขึ้น และมีความละเอียดสูงเพื่อรองรับการใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆ รวมถึงระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียรและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนของ Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยรุ่นมาตรฐานสามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนรุ่น Long Range สามารถวิ่งได้มากกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และรุ่น Performance ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักความเร็วสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สามจุดห้า วินาที ทำให้เป็นรถที่ทั้งประหยัดพลังงาน และให้สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นแบตเตอรี่ รุ่นใหม่ยังรองรับการชาร์จเร็ว Supercharger รุ่นล่าสุด ที่สามารถเพิ่มพลังงานได้มากกว่า สามร้อย กิโล และเมตรในเวลาเพียง สิบห้า นาที ซึ่งถือว่าสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล Tesla ยังเน้นระบบความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของแบรนด์ โดยโมเดล สาม ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Autopilot ที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นทำให้รถสามารถช่วยควบคุมเลนรักษาระยะห่าง และเปลี่ยนเลนได้อย่างแม่นยำ รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ทำให้ผู้ใช้งานได้รับฟีเจอร์ใหม่ และการปรับปรุงด้านความปลอดภัยอยู่เสมออีก ทั้งยังมีระบบกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้อย่างละเอียดเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับความสะดวกสบายภายใน Tesla Model สาม มีเบาะที่นั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่กระจายความเย็นได้ทั่วถึง และหลังคากระจกบานใหญ่ ที่ให้มุมมองกว้างขวางทำให้บรรยากาศภายในรถโปร่งสบายนอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่มอบ ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบในทุกการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นผู้นำในตลาดไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางอัจฉริยะที่สามารถคำนวณเส้นทาง พร้อมจุดชาร์จไฟฟ้าที่เหมาะสมระบบควบคุม ด้วยเสียงที่ตอบสนองได้เร็ว และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อควบคุมรถจากระยะไกลเช่นการสตาร์ทรถการล็อก หรือปลดล็อกรถรวมถึงการตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่ ราคาของ Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงวางกลยุทธ์ ให้เข้าถึงได้ในกลุ่มผู้บริโภคที่มองหารถไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงแต่ราคาคุ้มค่า โดยมีหลากหลายรุ่นให้เลือกตามความต้องการและงบประมาณไม่ว่าจะเป็นรุ่น มาตรฐานที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองรุ่น Long Range สำหรับการเดินทางไกล หรือรุ่น Performance สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและสมรรถนะ เมื่อมองภาพรวม